เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง บอสนกหมอลำเสียงวิหค ถึงได้โพสต์ตัดพ้อชีวิตเรื่องคู่จิ้น ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำเว้าต่อไปนี้อาจจะบ่ค่อยลื่นหู แต่ก็เป็นความจริงใจที่บอสนก เพิ่นอัดอั้นตันใจอยากเว้าออกมา ชีวิตกู กูจิ้นกับหญิงกะว่า กูมีลูกกะว่า กูจิ้นกับชายกะว่า กูขอว่าคืนบ้าง แฮชแท็ก อีเวรเอ้ย พี่น้องคะ มันอาจสิเป็นคำแรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาเว้ากันสองคนระหว่างเพื่อนสนิทของเฮา คนที่เฮาสนิทคักๆเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการเหมือนกับว่าเฮาเว้าเล่นเว้าหยอกกันเว้านัวหัวม่วนเด้ พี่น้องลองมองในอีกแง่มุมหนึ่งเด้อ บ่แม่นมองแค่ว่าอยู่ดีๆเห็นข้อความนี้เด้งขึ้นมาก็รู้สึกบ่ดีแล้ว มันบ่แม่นนะคะ ลองมองอีกมุมหนึ่งว่าในเวลาขณะนั้นหรือว่าตอนนั้น เพิ่นอาจจะกำลังหยอกเล่นหรือว่านั่งคุยกันกับเพื่อนซี้เพื่อนสนิท คนสนิทชิดเชื้อของเพิ่นอยู่ แล้วเพิ่นก็เลยรู้สึกอิหยังสักอย่างก็เลยได้เว้าคำนี้ออกมาหรือเปล่านะคะ หลังจากที่นะคะพี่น้องโพสต์ของบอสนก นก พงศกรนะคะ ได้เผยแพร่ออกไปพี่น้อง มีบรรดา FC แฟนคลับที่ติดตามเพิ่นเข้ามากดถูกใจ เป็นจำนวนเกือบ 10,000 คน พร้อมกับระบุข้อความแสดงความคิดเห็นมาแบบนี้ เฮาเป็นคนดังต้องทำใจครับ ไผสิว่ากะซ่างครับ แม่ๆฮักและเป็นกำลังใจให้คือเก่า อันใดเป็นความสุขของลูกชาย แม่ก็มีความสุขไปด้วยครับ แม่รักลูกและชื่นชมที่ผลงานของลูก ชีวิตส่วนโตบ่ขอยุ่ง มุ่งแต่เรื่องความสุขหน้าเวทีครับลูกชาย นก พงศกรคนเก่ง สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ป๊าด คอมเมนต์นี่นะคะพี่น้อง ฟังแล้วเป็นทัศนคติที่บวกแฮง นี่คือคนที่คอยเชียร์คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับบอสนก พงศกรนะคะ ต่อมา เอามันคักๆพ่อจ๋า จะแม่นวุ่นวายหยังนักหนา บอกเพิ่นเลย บ่มักกะบ่ต้องเบิ่ง คนมักเขามีจ้า กำลังใจเด้อจ้า สามคำสั้นๆ แบบจบๆ ชอบมากพ่อ พ่อจัดเต็มแต่เช้าเลย สะใจมาก อดสว่าเอาอีกนะ เบื่อคนแบบนี้ กำลังใจจ้าลูกชาย กำลังใจค่ะสู้ๆนะคะ เดี๋ยวเรื่องอิหยังก็ผ่านไปแล้ว บ่ต้องไปสนใจ อย่าไปให้ค่าคนที่คิดตรงกันข้ามนะคะ บ่ว่าจะเป็นเพศใด ขอให้เป็นคนดีก็พอแล้วค่ะ จัดหนักๆเลยค่ะ กำลังใจค่ะ รักทุกอย่างที่เป็นตัวตนพ่อจ๋า เกินไปจริงๆเนาะ คนนี่ เดือดร้อนเรื่องของคนอื่นไปทั่ว เรื่องของตัวเองเอาให้รอดก่อนดีไหม บ่เข้าใจจิตใจคนที่คอยตามว่าคุณนกมากๆ เหมือนหมิ่นประมาทให้เสียหาย ทำให้คนอื่นๆเข้าใจผิด อาจจะทำให้เสียหายถึงงานและชื่อเสียง เป็นหยังพวกนั้นสร้างตัวเองเป็นคนบ่ดี สร้างความอับอายให้กับวงตระกูลนะแบบนี้ สงสารลูกหลาน ญาติพี่น้องบ้าง ถ้าตัวเองบ่รู้สึกอับอายค่ะ บ่สนบ่แคร์ทำงานเฮาไป แฮ่งเฮาสนใจคอมเมนต์พวกมัน ยิ่งแอบหัวเราะ เรื่องด่าบอสนุจัดหนักไปเลย แม่ฮักลูกห่วงลูกมากนะ อดสว่าแน่ จัดเต็มไปเลยลูกชาย มันชอบมาวุ่นวายนัก ส่งกำลังใจจ้า บ่สนบ่แคร์ แล้วแต่ใครจะคิด โอเคนะ เฮาอย่าไปทุกข์กับคอมเมนต์ไร้ค่า เฮาจงเดินหน้ามีความสุขในแบบของเฮา ไผสิทุกข์ก็ซ่างเขา ขอแค่เฮาสุขก็พอ อย่าเอาชีวิตที่มีค่าของเฮาไปเสวนากับคนไร้ค่าลูก มันสิเข้าทาง เพราะต้องการให้เฮาออกมาตอบโต้เขา ต้องการทำลายเฮา อย่าเดินตามเกมเขา ฮักจ้า บอสนุ บอสนก เรื่องด่าต้องให้ย่านุจัดไปเลย กำลังใจครับบอส บ่เป็นหยังนะ สู้ๆ อดเอาลูก เรื่องธรรมชาติของปากคน เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาโลดลูกเอ้ย เจอหนักในแต่ละมื้อ ผ่านมันไปให้ได้ กำลังใจจ้า รักเสียงวิหค รักบอสนุ รักบอสนก น้องอะอาย ด่าได้ด่าอีก เอาอีก เอาอีกจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า บวกบวก เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถูกใจคัก อดสว่าแน่บอสนก เขาสิเป็นกะยากนำเขาเนาะ ด่าอีกแน่ จุจุจุนะ บอสนก ใจเย็นลูกพี่ มองข้ามจ้ะ เอาที่สบายใจจ้า กำลังใจมีให้เสมอ อย่าใส่ใจจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ติดตามตลอดจ้า กำลังใจอ้ายเสมอเด้อค่ะ อย่าไปให้ค่ากับคนแบบนี้ คนประเภทนี้ มันอยู่แต่ในกะลา มันบ่ได้อยู่ในสังคมของมนุษย์ อย่าไปสนใจคนแบบนี้ ชีวิตเฮามีค่ามากกว่าคนแบบนี้ครับ กำลังใจเสมอลูก ใจเย็นๆหล่าเอ้ย ว่ากะซ่างเขา กินข้าวเฮาตั่ว มันมายากหยังนำเฮา คนนี่กะดาย อดสว่าแหน่ ชอบแบบไหนจัดโลด คนดังหยิบจับอะไรก็ผิดไปหมด เป็นกำลังใจให้นะคะ กำลังใจค่ะ เบื่อเนาะพวกชอบก้าวก่ายชีวิตคนอื่น หัดดูแลแต่ชีวิตตัวเองและครอบครัวกะพอ สู้ๆนะคะ พูดถูกแล้ว สู้ๆค่ะ คนรักก็เยอะค่ะ ปากนกปากกาค่ะ กำลังใจค่ะ ชอบค่ะ เอาอีก กำลังใจให้ค่ะบอส จัดไปค่ะ เมื่อยนำ วุ่นวายมากกับคนพวกนี้ เป็นอิหยังที่น่าเบื่อ กำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ มีคนฮักย่อมมีคนเกลียดค่ะ นั่งนิ่งๆ ยิ้มหล่อๆไปค่ะพ่อนก มีลูกสาวอะอายน่ารัก เก่ง เหมือนคุณพ่อนก จงภูมิใจค่ะ ไผว่าซังมัน ลูกเฮาทำดีได้ดี คนที่รักเฮาเยอะ สู้ๆ เฮงๆปังๆจ้า เฮารู้ตัวเองว่าทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปค่ะ บ่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่นมากหรอก เป็นกำลังใจให้นะคะ บอกแล้วเกิดเป็นพงศกร ให้ใจผิดจังหวะกะผิด ยุ่งกับชีวิตคนอื่นมากเกินไปค่ะ ทำชีวิตตัวเองและครอบครัวค่ะ ให้ดีก่อนไหม ก่อนจะไปสาระแนเรื่องคนอื่นค่ะ ชอบผู้หญิงผู้ชายเป็นเรื่องของเขา สมัยนี้เปิดเผย เขาบ่คิดแล้วเรื่องแบบนี้ บ่ชอบก็เลิกติดตาม มันก็จบแล้วค่ะ โนสนโนแคร์พวกนี้ได้แต่ติ แต่บ่ได้ก่อ พวกบอกพวกมันไปดูแลครอบครัวว่าลูกหลาน หญิงชาย วันๆเข้าบ้านมาหาบ้างไหม หรือให้สนใจว่าเย็นนี้จะเอาข้าวที่ไหนหุง ข้าวสารจะมีหุงหรือเปล่า กับข้าวจะมีกินหรือ วันๆบ่มีเวลาสนใจในบ้าน สนใจแต่เรื่องชาวบ้าน จริงนะคะ บ้านนี้ลูกชาย จุดๆๆ ลูกสาว จุดๆๆ ซอยเอาเวลา พวกนี้หันมามองครอบครัวตัวเองบ้าง กำลังใจจ้าบอส อย่าใส่ใจค่ะ สู้ๆ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ มีทุกที่ในสังคมค่ะ เป็นธรรมดาของผู้ที่บ่คิดถึงวจีกรรมว่ามันจะย้อนกลับเข้าหาตัวเองเมื่อใด พอถูกว่ากลับก็รับบ่ได้ เป็นฟืนเป็นไฟเป็นเรื่องใหญ่ไปอีก ทั้งๆที่ไปว่าเขาก่อน ทนได้ก็ทน ถ้าทนบ่ไหวก็จัดค่ะ โอ้โห เท่าที่อ่านความคิดเห็นมานี่ ถือว่าเป็นความคิดเห็นที่เข้าข้างบอสนกนะคะ ยุคนี้สมัยนี้เนาะพี่น้องเนาะ เขาสิเฮ็ดอิหยังนะคะ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ชีวิตของเขาจิ้นกับผู้หญิงก็ว่า มีลูกก็ว่า จิ้นกับผู้ชายก็ว่า อดบ่ได้ สงสัยเพิ่นคือสิอดมาโดนแล้วนะคะสำหรับบอสนก มื้อนี้กะเลยปีแตกนะคะพี่น้อง ปีแตก เป็นคำเว้าถ้าเกิดว่าระหว่างเพื่อนสนิทเว้ากันมันสิเป็นคำเว้าที่เป็นตาอยากหัวเด้พี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวกันนะคะ เอ้าสำหรับเรื่องนี้ข้อยอยากหัวแต่คำว่ามีลูกกะว่านี่นะพี่น้องนะคะ เอ้าจั่งใดกะซ่างนะคะพ่อจ๋ากับลูกจ๋ากะยังคงฮักกันเหนียวแน่นเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันคือเก่าระหว่างพ่อจ๋ากับลูกจ๋าช่วงนี้ก็จะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋าอยู่บ่อยๆเฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับได้ใจฟูนะคะ เอาฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของบอสนก พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งสิเป็นคือความคิดเห็นที่เพิ่นว่ามาบ่ว่า เรื่องส่วนตัวของเพิ่นบางทีเฮาก็อย่าไปยุ่งหลายเกินไปนะคะ ให้เพิ่นมีชีวิตเป็นส่วนตัวของเพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะศิลปินอาจจะเป็นคนของประชาชนก็จริงที่ด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะแต่ชีวิตจริงของเพิ่นกะเป็นคนธรรมดา เป็นคนคือจั่งพวกเฮาเจ้าข้อยนี่ล่ะเอาฝากไว้สำหรับเรื่องนี้ มื้อนี้ลาเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องพบพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ